ที่ประมาณบ่าย 3 โมงสวัสดีค่ะ ก็มาเจอเหมือนเดิมกับ
นะครับผมก็ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jump Spark นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์โมเบียสนะครับผมก็วันนี้ทางศูนย์มีบริการดีๆนะครับด้วยการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพียงโปรโมชั่นละ199 บาทนะครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับผม วันนี้ในศูนย์โมเบียสนะครับก็ดูคึกคืนกว่าปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในศูนย์โมเบียสกันนะครับผมไป นี่เจอพี่บอลด้วยนะครับผมพี่บอลจากช่องสโนบอลนะครับผม
อายเขาคนเยอะเลย
ฝากไปกดติดตามพี่บอลด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่บอล
2,000 years later.
ตอนนี้นะคะ ในรอบนี้ค่ะเราจะมาแจกเสื้อแค่แดงโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ จากพี่โคล่าเย้เย้เย้เอาออกมาจากถุงยังไม่เจ้าของอ่ะเอาออกจากถุงก่อนได้ไหมแป๊บนึงให้เขาดูลายว่าแบบมันสวยขนาดไหนของหวานน้ำตาเย้ รับเสื้อจากพี่โคล่าไปเลยค่ะพี่โคล่า โอเคแค่ถ่ายรูปนะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพี่ท่านนั้นเราอยู่วันของใครนะคะ
ก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีการถ่ายน้ำมันเครื่องโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็ยังมีการ test drive นะครับ จากทางศูนย์ด้วยนะครับก็รถที่ test drive ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะมี ZX6 นะครับ แล้วก็ ZX10 นะครับ แล้วก็เป็นเจ้า Z900 นะครับหมุนนะครับ ZX6 ZX10 แล้วก็ Z900 นะครับ แล้วก็จะมี Versys นะครับ 650 แล้วก็มี อะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็น Versys 1000นะครับ แล้วก็ ZX25 นะครับ แล้วก็มี Versys 300เมื่อเป็น Ninja 400 นะครับผม นี่ก็มีการ test drive ด้วยนะครับผม โอเค ไป
โอเคครับผมไปทุกคน ไปลอง Z900 กันนะผม ว่าจะเป็นยังไงนะผม โอ้ รถตัวนี้ถือว่า ใช้ได้นะครับผมโอ้ดีจัง โอ้ อัตราเร่งเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะทุกคน ได้อยู่ นี่น่าจะเป็นโหมดฟูลแล้วนะ ใช่ไหม เฮ้ย เข้าโหมดยังไงวะ เอ๊ะปรับโหมดไม่เป็นหรอ อยากลองเปลี่ยนโหมดจัง ยังไม่รู้การเปลี่ยนมุมเปลี่ยนโหมดอะไรเลยนะครับ ก็มามั่วมั่วมั่วซั่วกับเขาไปเรื่อยนะครับทุกคน คล่องตัวอยู่นะ ไม่แย่นะ ได้นะได้นะ โอ้ย เรียก feel หน่อยเรียก feel หน่อย ไม่รู้ว่า พี่นำทาง คนที่เขาอยู่ศูนย์นะครับเขาจะพาเราขับไปแบบเส้นไหนนะครับ ดูกันดูกัน เดี๋ยวเราจะลองไป ซัดนะครับผมลองไปซัดตรง ถ้าเขา แต่เมื่อกี้ที่ผมถามพี่เขาดูแกบอกว่า น่าจะไปแถวเส้นบางนาตราดนะครับบางนาตราด ก็เดี๋ยวลองไปลองซัดเส้นบางนาตราดดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง feeling นะครับแต่โดยรวมผมว่าโอเคนะ รอบต้นถือว่าโอ้มาดีมากแล้วก็ การขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่แบบสบาย สบายมาก ฟินเลย แต่ติดตรงที่ว่าเรา ไม่รู้ว่า ปรับโหมดยังไงวะ เฮ้ย ปรับไม่เป็นเลย แล้วก็ไม่ได้ถามมาด้วยนะ ว่าปรับโหมดปรับอะไรยังไง ก็น่าจะแบบมั่วๆไป <laughs> แต่มันเป็น power F นี่น่าจะเป็นแบบ powerful นะทุกคนผมคิดว่า จอแบบดิจิตอลเลยนะครับจอสี ไม่เหมือนไอตัว Z9 ตัวเก่านะครับตัวเก่าไม่ว่าจะเป็น จอขาวดำอยู่ อ่ะถึงเส้นบางนาตราดกันแล้วครับเดี๋ยวเรา ขอลองซัดสักหน่อยแล้วกัน มาทุกคนไป โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ แรงอยู่นะแรงอยู่นะมีเลดไลน์ด้วย เอาเรื่องว่ะทุกคน โอ้ย แต่ว่าZ900ตัวใหม่นี่ก็ถือว่าผมว่าทำมาได้ดีนะทุกคน ขับมันเอาเรื่อง นะครับ โอเคทุกคน เอาเป็นว่า จบคลิปแค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ สำหรับใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม ก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ส่วนตัวผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับตรงdescription นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับ